เจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย สังฆทานแด่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับซึ่งสังฆทานผลนิพพาน แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย แก่ญาติทั้งหลาย มีบิดามารดา ปู่ย่าที่ล่วงลับไปแล้ว จงได้รับโมทนา ส่วนบุญส่วนกุศลยิ่งยิ่งขึ้นไป และจงได้ไปอุบัติเกิด อยู่ในสวรรค์ชั้นฟ้า นิรพาน สิ้นกาลนานเทอญ สาธุ เอายกเข้าไปประเคนให้พระคุณนะครับ
6 ทุ่มจับรางวัลเพิ่นว่า อาจารย์เพิ่นว่า 6 ทุ่มไปจับรางวัล อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อ มานั่งฟังหมอลำเด้อ หมอลำสิแสดงแล้ว โอเคค่ะ
เตรียมตัวกรวดน้ำรับพรนะครับ เตรียมตัวกรวดน้ำรับพร
ยะถาวาริวะหาปูรา ปะริปูเรนติ สาคะรัง เอวะเมวะ อิโต ทินนัง เปตานัง อุปะกัปปะติ อิจฉิตัง ปัตถิตัง ตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพ ปูเรนตุ สังกัปปา จันโท ปัณณะระโส ยะถา มะณิ โชติระโส ยะถา สัพพีติโย วิวัชชันตุ สัพพะโรโค วินัสสะตุ มา เต ภะวัตวันตะราโย สุขี ทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง
มีไหมเอ่ย ยกมือขึ้น และยืนอยู่ข้างล่าง ส่งยิ้มนิดๆ ถ้าจะคิดจริงจัง จะขออีกอย่างต้องสอนนะเธอ มีแฟนเราไม่เอา รักเขาเราไม่ดี มีไหมแถวนี้ โปรดจงเสนอ คนรักจริงจากใจฉันอยากเจอ อยากเจอคนจริงใจ มีไหมแถวนี้ อยากเจอคนดีๆ แถวนี้มีไหมเอ่ย